กรณีคุณชวน กับคุณเดชอิศกับชาวคณะ
ค่ะ
20 คน นี่ต้องบอกนี่แบบวิเคราะห์ เมื่อวานนี้ช่วงสายๆที่สภา เป็นการตั้งใจยกพวกมาทำให้เห็นโอ้ย ยกเพื่อน พาเพื่อนๆมาให้เห็นเลย ว่าเฮ้ย ไม่ได้คนเดียวนะ
20 สสค่ะ
มากันแบบนี้
ค่ะ
มาเป็นกองทัพเลย เพราะประชาธิปัตย์มีกี่คน
มี25
มากี่คน
20ค่ะ
นี่ดู คุณเดชแถลงเลยไอ้ที่ไปมีจุดยืนไปโหวตให้16 คนโหวตให้คุณเศรษฐา คุณชัยชนะบอกเมื่อวันก่อนนี่จริงๆมากกว่านี้นะ
มากกว่า16
ก็20ไง
ค่ะแต่ว่าพอดีโหวตไปก่อนถึงชื่อก่อนก็เลยโหวตไป
นี่ พวกเราเดชอิศบอก ไม่ได้กระเฮี้ยนกระหือรือจะเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน แต่ประชาธิปัตย์ไม่เป็นเอกภาพมาตั้งแต่ประชุมพรรคแล้ว เลือกหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารชุดใหม่ไปถามดูที่ใครล่มมา2 ที ทำให้องค์ประชุมไม่ครบ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็บอกเลย พร้อมนะ ถ้าจะตั้งกรรมการสอบแต่คนจะตัดสินคือที่ประชุมสสร่วมกับกรรมการบริหารพรรค จะขับออกจากพรรคถามสิ จะขับได้ยังไงเพราะส่วนใหญ่ยืนอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ใครจะขับใครค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ยืนกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
แล้วเมื่อวานโซเชียลนี่แชร์ภาพ คุณชวน ในวันบวชน้องไบร์ทได้เห็นไหม
ค่ะ
ไปดูของ reporter ของแยมอ่ะ คือเป็นนี่
เพจไม่ใช่หมอบ่นก็เป็นภาพคุณชวนนั่งอยู่คนเดียว
เนี่ยเวลาที่โหวตประชาธิปัตย์ไม่เหลือใครเลย
ค่ะ
ดูเถอะ
เนี่ยค่ะ ก็เขียนไว้ว่า alone
อารมณ์แปลว่าอะไร
ลำพังคนเดียว
นั่น
ค่ะ
ขณะที่คุณเชิญในเวลาต่อมาท่านพูดอยากให้ฟังกันชัดๆในรายการเวลาเราไม่พอนะฟังดูเถอะ
ครับช่วย <coughs> กรุณาแจ้งให้ชัดด้วยครับ ที่แจ้งอย่าง
เป็นพรรคการเมืองที่ประชาชนหวังพึ่งนะครับ แม้ว่าช่วงหลังคะแนนได้น้อยมาก ที่ ผมนี่ตีรถมาจากตรังนะ ตี 4 เพื่อให้ทันการประชุม ตอนบ่าย 2:30 เพราะว่า ผมไม่อยากให้ ขัดกับมติพรรคเพราะว่าคุณเดชอิศเขาพูดไว้ก่อนแล้วว่าถ้าใครที่ขัดมติพรรคให้ลาออก ผมไม่อยากลาออก ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ ท่านก็บอกที่ประชุมว่า ประชาธิปัตย์ไม่ได้ร่วมรัฐบาลดังนั้น ต้องลงมติไม่รับ ประเด็นก็เลยมาพูดกันว่าวิธีลงมติไม่รับ จะใช้วิธีงดออกเสียง หรือจะใช้วิธีอย่างไร ผมใช้คำว่าสำหรับผมส่วนตัวนะ ผมขออนุญาตที่ประชุมว่าผมขอลงมติไม่รับ ย้ำนะครับ ผมย้ำคำว่าผมไม่ทรยศต่อคนภาคใต้ ความอยากเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่ากระบวนการจะไปร่วมรัฐบาลเนี่ย มันต้อง ผ่านกระบวนการประชุมของกรรมการและสสแต่บังเอิญเรื่องนี้ไม่ผ่านเข้ามา ผมก็ถามหัวหน้าตลอดเวลาว่าส่งใครไปเจรจาขอร่วมรัฐบาลหรือเปล่า ไม่มี วันนั้นก็มีคนวันประชุมนี้ก็มีคนพูดว่าไอ้ทีตอนพรรคก้าวไกลทำไมงดออกเสียง ผมเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าตอนพรรคก้าวไกล ไม่ได้มีการประกาศว่าไม่เอาประชาธิปัตย์ แต่ตอนนี้เนี่ย คุณเชษฐาประกาศด้วยตัวเอง ว่าไม่มีประชาธิปัตย์คิดว่าเขาเองเขาก็ไม่อยากได้เรา แล้วเราเองก็มีเสียงแค่เนี้ย25 เสียง ผมคิดว่าท่านหัวหน้าพรรคก็ได้ชี้แจงดีนะว่าพรรคไม่ได้เป็นพรรคอะไร แต่สำหรับพฤติกรรมคนเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่แน่นอนถ้าเรามองว่า หาผลประโยชน์ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าโดยแนวทางประชาธิปัตย์ผมคิดว่าเป็นพรรคการเมืองที่ประชาชนหวังพึ่งนะครับ แม้ว่าช่วงหลังคะแนนได้น้อยมาก อาจจะใช้คำว่าแพ้มาก ก็ต้องยอมรับว่าแพ้มากที่สุดครั้งหนึ่ง
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม โดยสรุปก็คือท่านผู้ชม แสดงความคิดความเห็นกันเถอะ ว่าประชาธิปัตย์จะเป็นยังไง ด้านหนึ่งเนี่ยคุณชวนเกรงว่าจะต้องออกนะ
ค่ะ
ท่านต้องรีบบึ่งรถมาประชุมจากใช่ไหม
จังหวัดตรังมาตั้งแต่ตี 4อะค่ะ
แล้วตกลงว่ายืนยันว่ามีมติงดออกเสียงแต่ปรากฏว่า16คนไปโหวตเห็นชอบฝืนมติ
ค่ะ
แล้วถามเลยนะ นี่ไม่อายเหรอ เขาไม่เอาเรา แล้วเราไปยกมือให้เขาอ่ะ
ไม่อายหรือที่ไปเสนอตัวแล้วเขาไม่รับ
คือคุณชวนเนี่ยคือมีดโกนอาบน้ำผึ้งใช่ไหม
ค่ะ
ลักษณะแบบกรีด แล้วมันฉีกขาดนะ น้ำเกลือราดนะ คือประหนึ่งว่านี่ เขาไม่เอาเขาก็พูดชัด นี่ไปเสนอตัวทอดตัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
แต่ว่าคุณเดชอิศกับคณะก็บอกไม่ เห็นกับประเทศชาติ
ค่ะ
เป็นฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
แต่ ได้โปรด อย่าเอาความขัดแย้งในอดีต เอาความขัดแย้งอคติในอดีตมาเป็นมรดกให้พวกผมพวกผมเป็นสสรุ่นใหม่
อืม
ไม่เคยไปอยู่เหลืองแดงกับท่าน
ค่ะ
ท่านจะมีบุญคุณความแค้นอคติอะไรก็เรื่องของอย่าเป็นมรดกมา10 20 คนบอกไม่เอา ใช่ไหม แล้วถ้าพบใครไม่ได้นี่ถูกประหาร เพราะไปพบคุณทักษิณมาจริงๆผมรู้จักทุกพรรค
คุณเดชอิศบอกค่ะ ค่ะ
คืออีกมุมหนึ่งเราจะเพิ่งเห็นว่า ก่อนหน้าประชาธิปัตย์อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามที ไม่เคยมีครั้งไหนที่ลูกพรรคที่เป็นสสเปิดหน้าชนกับคุณชวนนะ
อืม
เคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
จริงๆไม่เคยเห็นนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไม่ต้องแปลกใจคนรักคุณชวนเนี่ยแสดงความเห็นมากมาย แล้วบางทีเป็นอีสานเนี่ยต้องไป ออกมาบอกเลยขับ ไงก็ต้องขับ ถ้าขับออกจากพรรค ให้เขาไปอยู่พรรคที่เขาอยากอยู่ให้เป็นรัฐบาลน้องไปอีสานนะว่ายังไงนะ
ใช่ค่ะ กลุ่มตัวแทนสาขาสมาชิกประชาธิปัตย์ภาคอีสานยื่นหนังสือขอให้กรรมการบริหารพรรคมีมติขับกลุ่มสสที่โหวตสวนมติพรรคค่ะ นี่ยื่นเรื่องให้ส่งต่อไปยังคุณจุรินทร์รักษาการหัวหน้าพรรคนะคะ
ถ้าขับเนี่ยเหลือ5 คนเลยนะ
ค่ะ
น้องไบรท์ คือถ้าขับมันจะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรรู้ไหม
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นซีนารีโอเท่านั้นท่านผู้ชมเพราะคุณเดชอิศก็บอก เดี๋ยวเลือกกรรมการบริหารพรรคก็รู้ถูกไหมไม่ไปเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ใครจะขับใคร
อืม
ใครจะขับใคร เดี๋ยวจะมีข้อหานะว่าทำตาม แหกมติพรรค
อืม
ไปไม่เห็นชอบ
ค่ะ
จะขับคุณชวนเหรอ หรือยังไง หรือจะเป็นมติเฮ้ย ไหนไหนมันจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยนะ
ค่ะ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น พวกเรา ลงมติขับตัวเองกันไหม
เพราะว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคกันอยู่แล้ว
มันต้องใช้เสียงส่วนใหญ่ไงและถ้าอยากไป
ค่ะ
ลงมติขับเนี่ยมันมีความหมายก็คือไปหาพรรคอื่นอยู่ได้
ใช่ ก็คือขับออกจากพรรคนี้ แต่ความเป็นสสยังอยู่ ก็คือไปหาพรรคอื่นสังกัด
หาพรรคไหนก็ได้พรรคอนาคตไกลที่ตั้งเอาไว้ก็ได้ที่เข้าไปตั้ง
ค่ะ
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์บอกไม่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะ
ไม่เกี่ยวกันนะคะ คุณชัยธวัฒน์ยืนยันค่ะ
ใช่ไหม มันอาจจะเกิดปรากฏการณ์อันนี้ผมคิดแบบชั่วร้ายอ่ะ คือประมาณว่าเอาเราไปกันเถอะแล้วทำไงเราไปเสียงส่วนใหญ่ลงมติ ขับพวกเรากันเองไหม เพราะเป็นเสียงส่วนใหญ่
อืม
แล้วถึงจะไปได้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไหมคงไม่หรอก